สวัสดีครับผมนะจาก Channel นายพาววันนี้จะมาเปิดกล่องกันดั้มแซนล็อกขนาด Master Grade ให้ได้ดูกันนะครับ หลังจากที่ แอบหนีไปต่อ High Grade อยู่พักหนึ่ง RG อยู่พักหนึ่งนะครับ ก็กลับมาต่อ Master Grade ให้ได้ดูกัน ก็วันนี้เลยมาเปิดกล่องกันดั้มแซนล็อกให้ดูนะครับ ซึ่งตัวกันดั้มแซนล็อกเนี่ยเป็นหุ่นที่ปรากฏตัวออกมาอยู่ในภาคของ Gundam Wing นะก็เป็นกันพลาเก่าแล้วแหละนะครับ แต่ยังได้รับความนิยมอยู่นะ สังเกตเนี่ยกล่องผมที่ผมได้มายังเป็นโลโก้ Bandai สีแดงอยู่เลยนะครับ สภาพกล่องอาจจะเย็นๆสักนิดนึง แล้วก็เป็นหุ่นที่ผลิตออกมาตั้งแต่ปี 2011 นะครับก็สังเกตได้จากตรงด้านล่างซ้ายมือของตรงกล่องนะครับ ก็จะเห็นเลยเป็น Bandai 2011 Made in Japan นะ โอเคสำหรับรหัสตัวหุ่นนะครับ ข้างหน้ามันจะไม่เห็นนะ มันก็จะเป็นตัวภาพหุ่นตัวเนี้ยบังไว้อยู่นะครับ แล้วก็ด้านข้างของตัวหุ่นนะครับ เราก็จะเห็นรายละเอียดที่เป็นตัวรหัสนะครับ เรื่องราวของตัวหุ่น แล้วก็รูปแบบการพัฒนานะครับ ประวัติเป็นยังไงบ้างนะ ก็รหัสตัวหุ่นก็จะเป็น XXXG-01SR อันนี้นะครับ อันนี้คือด้านข้างกล่องด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการบอกเกี่ยวกับหน้าตาของตัวหุ่นนะครับ ก็คือด้านหน้าด้านหลังนะ แล้วก็รายละเอียดของตัวโมเดลตัวนี้นะครับ ว่ามี part อาวุธอะไรยังไงบ้าง หรือว่าส่วนประกอบยังไงบ้างนะ โอเค อันนี้จะเป็นตัวหน้ากล่องของตัวกันดั้มแซนล็อกนะ ทีนี้ไปดูข้างในกันบ้างนะครับ ก็เปิดเลย อย่างแรกที่ผมเห็นอันนี้ก็คือจะเป็นตัว decal นะครับที่ให้มานะ เดี๋ยวเอาพูดอธิบายให้รู้ชัดๆอีกทีหนึ่งแล้วกัน แล้วก็คู่มือนะครับ แล้วก็ ผมไม่แน่ใจเนี่ยผมไม่ได้เปิดมานานมากแล้วนะ ก็ไม่ได้มีถุงมาให้สำหรับบางแผงนะครับ ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะ ก็อันนี้จะเป็นแผงหนึ่งนะครับ ก็ชุดหนึ่งแหละ ยังไม่ได้อยู่ในตัวถุงเลยนะครับ ก็เดี๋ยวข้ามไป แล้วก็ถุงที่ให้มานี้มี1ถุงนะครับ2ถุงนะ แล้วก็3ถุงนะครับ แล้วก็4ถุง 5ถุง แล้วก็ถุงที่6นะครับ ก็ไม่แน่ใจนะว่าของคนอื่นไอตัวแผงเมื่อกี้ที่ผมเปิดออกมาแล้วมันไม่ได้อยู่ในถุงนะครับ มันจริงๆแล้วมันต้องอยู่ในซองหรือเปล่าเดี๋ยวทีนี้เราไปพูดตัวคู่มือกันบ้างนะครับ
ทีนี้มาดู
ก็อันนี้หน้าปกของตัวคู่มือก็คล้ายๆกับตัว Action Pose ที่อยู่ในหน้ากล่องเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นการบอกเกี่ยวกับตัว Color Guide นะ ใครอยากทำสีคุณมาดูได้จากด้านหลังเลย แล้วก็ ขยันไปมากกว่านั้น ใครอยากทำสีตัวนักบินที่เขาให้มานะครับ ซึ่งมีมาให้2แบบนะ ก็คือมีทั้งแบบนั่งอยู่ใน cockpit แล้วก็เป็นแบบยืนนะครับ ก็ใครขยัน paint ก็มาดู Color Guide ของการ paint สีของตัวนักบินได้จากด้านหลังในส่วนนี้นะครับ แล้วก็เปิดเข้ามาจะเห็นเกี่ยวกับตัว ขั้นตอนการออกแบบ mobile suit ที่อยู่ในภาคนี้นะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับแล้วก็ ตัวแผงเนี่ยสำหรับตัวกันพลาตัวนี้มีทั้งหมด 17 แผงก็ไม่เยอะไม่น้อยตามสไตล์ Master Grade นะครับแล้วก็วิธีการประกอบเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ส่วนที่เป็นของตัวลำตัวช่วงหัวช่วงแขนก่อนแล้วก็ไล่มาเป็นช่วงขาประมาณแบบนี้นะครับหน้ากลางก็เป็นการบอกเกี่ยวกับตัวประวัติของตัวหุ่นนะครับ part อาวุธต่างๆนะครับก็มาดูได้จากส่วนนี้อีกเหมือนกันนะ แล้วก็ส่วนประกอบช่วงท้ายๆก็จะเป็นเรื่องของการประกอบช่วงของเอวนะครับแล้วก็ประกอบรวมร่างกันแล้วก็รวมกับตัว backpack แล้วก็ตัว part อาวุธต่างๆละกันที่บอกมาในส่วนท้ายของตัวคู่มือนะครับอ่ะโอเคแล้วก็ที่การติด decal นะครับตรงตำแหน่งไหนยังไงบ้างก็มาดูได้จากด้านหลังส่วนนี้นะครับอ่ะทีนี้มาดูตัว decal กันบ้าง decal แบบแรกที่เขาให้มาก็คือจะเป็นตัว decal foil ให้มา1แผ่นหน้าตาแบบนี้นะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือจะเป็นตัว decal ขูดนะครับก็ให้มาอีก1แผ่นด้วยเหมือนกันแล้วก็มี decal แบบลอกแปะก็มีมาให้อีก1แผ่นนะครับก็จะมี decal ทั้งหมด3แผ่น3ประเภทนะครับแผงกันบ้างนะครับแผงผมขอแยกเป็น2กลุ่มก็แล้วกันก็จะมีแผงของปี
มาดูตัวประมาณ
2010 ทั้งหมด4แผงนะครับแล้วก็จะมีแผงของปี 2011 ทั้งหมด13แผงแล้วกันแล้วก็แผงของปี 2010 โดยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นพวกชิ้นส่วน PC นะครับกับพวกโครงในก็ไล่ตั้งแต่ตัวแผง PC ที่อยู่ข้างหน้าเพื่อนๆเลยก็จะให้มา1แผงถ้วนหน้าตาประมาณแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีแผง XA ให้มา1แผงก็จะเป็นพวกชิ้นส่วนโครงในช่วงเอวนะครับแล้วก็มีพวกมือด้วยเหมือนกันอยู่ในส่วนของแผง XA นะ แผงถัดมานะครับก็คือจะเป็นตัวแผง XB เนี่ยจะให้มาทั้งหมด2แผงก็จะเป็นพวกชิ้นส่วนโครงในช่วงขานะครับที่ผมเห็นชัดๆนะก็ให้มา2แผงสำหรับตัวแผง XB นะอันนี้ก็จะหมดแล้วสำหรับตัวแผงของปี 2010 นะครับอ่ะทีนี้มาดูแผงของปี 2011 กันบ้างนะเริ่มจากตัวแผง A ก่อนแผง A ให้มา1แผงนะครับก็จะเป็นแผงแบบ multicolor นะครับก็เป็นพวกชิ้นส่วนเกาะโครงนอกและนะครับก็อันนี้เป็นพวกช่วงของหัวไหล่เองช่วงเอวนะครับแล้วก็ช่วงของหน้าอกตรงนี้ก็มีนะครับก็จะให้มา1แผงถ้วนสำหรับตัวแผง A นะแผงถัดมานะครับก็จะเป็นตัวแผง B1 นะ B1 ก็จะให้มา1แผงเป็นชิ้นส่วนเกาะโครงนอกเหมือนกันก็ตั้งแต่ช่วงอกช่วงเท้านะครับอยู่ในส่วนของตัวแผง B1 นะ แผงถัดมานะครับก็จะเป็นตัวแผง C นะครับก็จะให้มา1แผงถ้วนก็คือแผง C1 ก็จะเป็นพวกชิ้นส่วนเกาะโครงนอกด้วยเหมือนกันนะครับหน้าตาประมาณแบบนี้นะแล้วก็แผงถัดมานะครับก็คือจะเป็นตัวแผง E ให้มา1แผงก็เป็นชิ้นส่วนเกาะโครงนอกเหมือนกันที่เห็นชัดเลยก็น่าจะเป็นชิ้นส่วนบริเวณส่วนหัวนะครับอันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังของตรงส่วนหัวนะ แผงถัดมานะครับก็คือจะเป็นแผง D นะแผง D จะให้มาทั้งหมด2แผงนะครับก็คือจะมีตัวแผง D1 นะครับแล้วก็จะเป็นตัวแผง D2 นะครับก็ให้มาอย่างละ1แผงนะอันนี้ก็จะเป็นพวกชิ้นส่วนเกาะโครงนอกด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็อันถัดมาจะเป็นตัวแผง F นะครับแผง F ก็คือให้มา1แผงนะที่เราเห็นได้ชัดก็คือจะมีตัวชิ้นส่วนเขานะครับแล้วก็ชิ้นส่วนโล่นะก็อันนี้คือจะเป็นตัวแผง F นะครับ อันถัดมาจะเป็นตัวแผง G นะครับแผง G ให้มา2แผงนะก็คือจะมีตัวแผง G1 นะครับก็เป็นพวกชิ้นส่วน part อาวุธนะครับไม่ว่าจะเป็นตรงช่วงดาบจะเรียกว่าดาบหรือมีดดีนะแล้วก็แผง G2 นะครับก็จะเป็นพวกมีพวกไอพ่นนะครับกับตรงข้อต่อต่างๆจุดขยับของตัวหุ่นนะก็อยู่ในแผง G1 กับแผง G2 แล้วก็อีกแผงหนึ่งนะครับแผงถัดมาก็คือจะเป็นตัวแผง H นะครับก็ให้มา1แผงเป็นชิ้นส่วนพวกโครงในนะครับก็มาดูได้จากส่วนนี้นอกเหนือจากตัวที่เป็นแผง XA XB แล้วนะครับ แล้วก็อีกแผงหนึ่งจะเป็นตัวแผงใสนะครับก็จะเป็นแผง I นะครับก็จะเป็นพวกช่วงของดวงบริเวณดวงตานะอันนี้ที่เห็นชัดๆนะครับประมาณแบบนี้ก็ให้มา1แผงถ้วนสำหรับตัวแผง I นะครับแผงชุดกลุ่มสุดท้ายแล้วก็คือจะเป็นตัวแผง J นะครับก็จะเป็นพวกตัว part อาวุธนะครับเป็นพวก part effect ที่ให้มานะก็คือให้มา2แผงถ้วนก็คือแผง J นะครับก็นี่หน้าตาประมาณแบบนี้นะครับสีแตกต่างกันชัดเจนเลยนะสำหรับตัวแผง J อันนี้ก็จะเป็นตัว หน้ากล่องคู่มือนะครับตัวแผง decal ต่างๆสำหรับตัว Master Grade กันดั้มแซนด์ร็อคตัวนี้เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปรีวิวตัวเต็มกันอีกทีนึงนะครับก่อนจากไปก็ฝาก Subscribe ตรงกลางนี้ไว้ด้วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวตัวเต็มเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปรีวิว bye bye ครับ